เอาละฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม EitaiCh Channel นะฮะ วันนี้เราก็จะมาเล่น fullteam คนผิวดำกันนะฮะ ซึ่งคนผิวดำเนี่ยมันมีเยอะมากใช่ไหมผมก็เลยจำกัดเป็น คนผิวดำที่ stat ไม่เกิน 70 นะฮะ มาดูเลยดีกว่าโกก็เป็น เอ็นยาม่า stat 70 พอดีอะก็ข้างหลังแบ็คขวาเป็นนิยม เนียม จำเนียม นะฮะ ส่วนนี่ครับมันบวก2เลยเป็น 71นะถ้าบวก1ก็ 70 นะ ก็ฟอเรนตินบ็อกบาร์ฮะ stat 69โบก้าแบ็กซ้ายแต่ 70กลางรับเป็นยายาตูเร่ฮะคือยายาตูเร่เนี่ย คือมันได้ life boost ไง ก็เลยมาเพิ่มมาเป็นเพิ่มมา5แต้ม เดินจะ 70 ก็เซเวตเซเวลถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะ ก็ไปต่อมากลางรุกโรมาลิก หน้าตาเป็นอานิเชเบ้ หน้าเป้าแล้วฮะอาคินเฟมว่า stat 59ฮะ ไม่มีอะไรดีเลยยกเว้นแข็งแกร่ง 91 เลย แล้วก็ปีกซ้ายเป็นโมเสสฮะ ก็ทีมนี้จะเป็นยังไงเราไปดูกันใน ranking เลยดีกว่าครับ มาดูทีมที่เราต้องเจอนะฮะ น่านมอดริก ลูก้ามอดริก XI ครับ ตายแล้ว โอ้400 กว่า M ไม่เป็นไรฮะเรา ต้องมั่นใจว่าเราจะชนะ นะ ไปฮะ มาฮะ มาดูกันครับว่า ทีมพี่ดำของเรานะฮะ จะเอาชนะ ทีมเขาได้หรือเปล่า โอ้โห เปิดมาจังหวะนี้ โอ้โหล้มไปแล้วล้มไปแล้ว ยังไง ยิงด้วยซ้าย โอ้โห เปิดมาก็ยิงได้เลย สุดยอด สุดยอด โรมานิกฮะ มา ประเดิมฮะ เม็ดแรก จริงๆผมอัดไปแล้วนะ คลิปหนึ่งแต่ว่าไฟล์แม่งเสีย เลยต้องมาอัดใหม่นะครับ มาฮะ มาอีกแล้ว เรามาอีกแล้ว โอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ ข้างล่างมี ข้างล่างมี แทงมา โอ้โห วิ่งช้าว่ะ โอ้โห แล้วแทงมาฮะ เขาแทงมายังไง ลูกนี้โรนัลโด โรนัลโด เปิดมา โอ้โห โอ้โห ชนเสา ยังดี ยังดี ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ โอเค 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 โอ้โห ใจผิดตัว โอ้โห แทงมาเลย ยังไง ประตูต้องออกแล้ว โอ้ โอ้ย เน้นๆดิวะ เมสซี่ ไม่เป็นไรฮะ ไม่เป็นไร เราค่อยๆฮะ ใจเย็นๆ ไป ไปใจเย็นใจเย็น จ่ายมาจ่ายมา จ่ายมาใจเย็น มาเปิดเข้าไปโอ้โหติดอีก อุ๊ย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 มาแล้วจังหวะนี้เราได้อีกทีหรือเปล่าโอ้โหโดนเบียด โหแล้วเขามาอีกแล้วเขามาอีกแล้ว โอเค โอเคจะหมดครึ่งแรกแล้วได้หรือเปล่าโอ้โหจ่ายติดอีก โอเคฮะเดี๋ยวไปดูครึ่งหลังกันดีกว่าฮะ โอ้แล้วเขาโยนมาแล้วยังไงโอเคประตู ทำได้ด้วยทำได้ด้วย โอ้โหเขามาอีกแล้วฮะแทงมาโรนัลโดลูกนี้โอเคยังมีป็อกบาอยู่ จ่ายให้เพื่อน มา โอ้เราโดนผลักล้มจานโอเคฮะได้ฟาวล์ ยังไงยังไงโรมานิกเปิดมาข้างในมีโอ้โห โอ้โหเปิดให้ตัวไหนเนี่ย ถามจริง โอ้โหแล้วเมสซี่เขามาฮะโอเค อุ้ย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 ตรงอุ้ยอุ้ยมาแล้วตัวเล่ตัวเล่เฮ้ยโอ้โหชนเสาโอ้โห ยกมือดีใจแล้วเนี่ยกูเนี่ยโมเสสโยนไปอีกทีนึง ยังไงคิดเป็นว่าโอ้โห ใครอาคิดเป็นว่า อุ้ย อุ้ย โหละโอ้แทงมาแล้ว เฮ้ยตอตตี้โอ้ ได้อยู่ยังได้อยู่ ยังได้อยู่อุ้ย โอ้โหมาอีกแล้ว มาอีกแล้วฮิโกอินฮิโกอิน โอ้ เออ อืม เมื่อกี้ก็บุกนะ บุกมันๆโดนเฉย 3-1เลย
Bitte verlassen Sie das Stadion langsam und ohne Eile. Wir wünschen Ihnen eine sichere Heimreise.
โอเคนะก็จบไปแล้วนะกับ ตัวดำ fullteam นะก็ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เหมือนเดิมนะฮะ บ๊ายบาย